สวัสดีครับคุณผู้ชม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Super Animal Royale นะ โดยตัวละครของเรานะครับจะเป็นสัตว์ป่านะครับ ก็มีหลายชนิดนะ มีเสือ มีแมว มีหมี มีสุนัขจิ้งจอกนะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเล่นในเวอร์ชันฟรีนะ เราต้องทำการซื้อตัวเกมก่อนนะครับ มันถึงจะปลดล็อกพวก costume อะไรพวกนี้มาให้นะ โอเค งั้นเราไปลุยกันเลย ไปครับผม <laughs> เต้นรอ อีก10วิครับ เกมจะเริ่มแล้ว มาดูนะว่าเจ้าเสือของเราเนี่ย จะสามารถกินไก่ได้หรือเปล่านะครับ โอ้เดี๋ยวนะ <laughs> ขี่นก <laughs> นกยักษ์โอเค โอ้โห ดูแผนที่ครับ กว้างมากเลยนะ เอาเป็นว่าผมจะลงตรงจุดนี้แล้วกัน โอ้โห คนโดดลงมาอย่างเยอะ <laughs> ตรงแบมบูรีสอร์ทนะครับ คนลงเยอะมาก โอ้โห ใครจะไปลงวะเนี่ย โอเค หวังว่าตรงนี้คนจะน้อยนะ นึกว่าจะน้อยโหอย่างเยอะ โอเค โอเค มาบ้านแถวนี้ครับผม ตรงนี้มี shotgun เอามาก่อนเลย หยิบมา โอ้โห ปืนสีม่วงนะครับ เกมนี้จะมีปืนหลายสีมากเลยนะ แต่ว่าดีสุดน่าจะเป็นสีทองนะครับ รองลงมาก็จะเป็นสีม่วงนะ เอ้ย แตก ปืนสั้นเก็บเสียงนะครับเนี่ย อย่างโหดเลย โอเค จังหวะนี้ปั๊มยา <laughs> นี่ครับคือการปั๊มยานะครับ เพิ่มเลือดนะ ดูจากทางด้านขวานะครับ ด้านขวาล่างตรงตัวคิวนะ อันนี้คือมันบอกนะครับว่าตอนนี้เรามียาน้ำอยู่เท่าไหร่นะครับ สำหรับยาน้ำอันนี้เราก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆนะครับ สูงสุดคือ200นะ พอเราเลือดลดนี้เราสามารถกดตัว Q นะครับ ในการเติมเลือดได้นะ เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น เอาชุดเกราะมาก่อน ปั๊มยา <laughs> โอ้ชอบการปั๊มยาของเกมนี้มากเลยนะครับ สะดวกมากเลย ว่าแต่มันไปไหนละ ไอหมาจิ้งจอก น่าจะหนีไปแล้ว เอ้ย <laughs> Easter egg เก็บมาครับผม ไอ้ไข่อันนี้นะครับ เราสามารถสะสมนะครับ เอาไปแลกของได้นะ <laughs> มะพร้าวก็กินได้ อ้าว อันนี้เทปกาวนะครับ เทปกาว1อัน ใช้ในกรณีที่ชุดเกราะของเรามันแตกนะ เราสามารถเอาเทปกาวนะมาซ่อมแซมได้นะ เอ้ย ไม่เดี๋ยวเกือบไป อยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอปั๊มยาก่อน โอเคเอา AK สีฟ้ามานะครับ มันอยู่ไหนแล้ว เอานี่ไง เต็มเต็มครับผม เยี่ยมเลย โอเคปั๊มยา อ้าวเดี๋ยวเฮ้ย <laughs> มาไงวะเนี่ย แตก เรียบร้อยครับผม โอ้เยี่ยมเลย โอเคจังหวะนี้ผมขอทำการซ่อมแซมชุดเกราะก่อนนะ <laughs> เอาเทปกาวมาปะนะครับ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเคกินหญ้า ตอนนี้เหลืออยู่15คนเท่านั้นนะ <laughs> เร็วมากเลยนะครับ เกมนี้นี่เล่นแป๊บเดียวนะครับก็จบเกมแล้วนะ โอเคไปครับผมตอนนี้ต้องเข้าวงแล้ว เอายามาเอากระสุนมา เอ้ย แตก เละครับผม โอ้โหแต่ว่าเกาะ3แตกอีกแล้ว <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย ซ่อมแซมชุดเกราะครับผม เทปกาวหมดแล้วนะครับ ต้องหาเทปกาวเพิ่มแล้วแต่ตอนนี้เหลือ10คนสุดท้ายเท่านั้นนะ มาลุ้นกันนะครับว่าเจ้าเสือของเราจะได้กินไก่หรือเปล่านะ ตอนนี้ยังไม่เห็นคนนะครับหาคนแป๊บ โอ้โหตรงนี้ศพเต็มเลย เอ้าเดี๋ยวเอ้าลื่นกล้วยใครมากินกล้วยแถวนี้วะเนี่ย เอ้า <laughs> เฮ้ย โดนยิงแตกครับผม โอ้ได้ที่10เท่านั้นนะครับเกมนี้ โอ้ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหเพิ่งสังเกตนะครับเนี่ย เราสามารถดูไอเทมได้ตั้งแต่ตอนอยู่บนท้องฟ้าเลยนะครับ จุดไหนมีไอเทมดีๆนี่สามารถดูได้เลยนะ เฮ้ยตรงนี้ น่าสนใจครับ ปืนสีฟ้านะ โอ้แต่ว่าคนโดดลงมาเยอะเอ้ยเดี๋ยวมีคนไม่ทันนะผม ไม่ทันอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย รถเหรอ เอ้ยเดี๋ยวคนเยอะมาก จังหวะนี้ ชนแม่ม นี่ไงโดนช็อตกันไปเต็มๆครับผม เละ <laughs> อย่างโหด แม่ บอกได้เลยว่าโหดมากครับ ไม่รู้ว่าจะได้กินไก่หรือเปล่านะ มันเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว เอาโหด้านหน้าด้านหลังเลย โอ้ยเดี๋ยวนะผมหลบแป๊บนึง หมดหรือยัง ตายหมด เยี่ยม ตอนนี้เหลือ30คนแล้ว โอ้โหแล้วเราคิวไป4ตัวเลยนะครับ แอบปั๊มยาแป๊บนึง โอ้โหตอนนี้ยาน้ำของเรานี่เยอะมากเลยนะครับ เอ้า airdrop จริงๆไม่ใช่ airdrop นะครับมีตุ่นมาส่งของ <laughs> จังหวะนี้ไปดูเลย ถ้าเป็น airdrop นี่มันจะตกมาจากฟ้านะครับ แต่เกมนี้ <laughs> มีตุ่นมาส่ง แว้นไปเลยครับผม <laughs> ชอบรถเกมนี้มากเลยนะ มันเป็นแฮมสเตอร์บอลนะครับ เอาเก็บมาสิ ไปครับไป ไม่รู้ว่าจะมีคนมาโด airdrop หรือยังนะครับ ใกล้ถึงแล้ว แวนนี่ไง เดี๋ยวนะปืนทอง ปืนสั้นสีทองนะครับแล้วก็ machine gun นะ เยี่ยมเลยโอ้โหปืนทอง2กระบอก อะไรจะขนาดนั้น ไปก่อนเดี๋ยวมีคนมายิงนะครับ ซ่อมแซมชุดเกราะครับผม ตอนนี้เรามีแค่เกราะเลเวล2นะครับ โอ้แต่ว่าปืนนี่บอกได้เลยว่าสุดยอดมากครับ สีทอง ไปครับไป เข้าวง เดี๋ยว <laughs> เก็บไข่แป๊บ เอาไว้แลกของนะครับ โอเควงอยู่ไม่ไกล โอเค โอเค ลงจากรถครับผม กล่องอย่างเยอะตรงนี้ ฟาด ฟาด นี่ครับ ตีกล่องก็มีไอเทมตกเหมือนกันนะครับ คนไปไหนหมด เอ้า โอ๊ย โอ้โห เดี๋ยวยิงช้ามากเลย <laughs> กว่าจะยิงได้เดี๋ยวนะ เอาชุดเกราะเลเวล2มา โอ้โห machine gun ยิงช้ามากเลยนะครับ กว่าจะยิงได้นะ เอ้า เออ แตก <laughs> โดน machine gun เต็มๆ ด้านบนก็มีคน โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้วงบีบครับผม อ้าว มี airdrop ชุดเกราะ เอามา หาที่หลบแป๊บนึงครับ ตอนนี้เหลือ5คนเท่านั้นนะ ลุ้นครับลุ้น เหลือ4คนแล้ว ผมขออยู่แถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จังหวะนี้บอกเลยว่าต้องกินไก่ให้ได้ครับผม เหลือ3แล้ว รอครับรอ <laughs> รออย่างใจเย็น อีก2ตัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ เอ้า ตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้ว โอเค จังหวะนี้ เออ <laughs> แตก เย้ เต้นเลย โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Super Animal Royale นะ สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับ บอกได้เลยว่าสนุกมากเลยนะครับเกมนี้ ถึงภาพมันจะกิ๊กก๊อกก็เหอะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม